เรามาดูในเรื่องของไฟป่าที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้างค่ะ ไฟป่าบริเวณวนอุทยานเขาหลวงนครสวรรค์ยังคงไหม้อย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากเจ้าหน้าที่พบจุดความร้อนเพิ่มอีก สาม จุด พร้อมเตรียมขอกำลังสนับสนุนหากวันนี้ยังไม่สามารถดับไฟได้ค่ะ เจ้าหน้าที่วนอุทยานเขาหลวงนครสวรรค์ค่ะ ยังคงเดินเท้าช่วยกันทำแนวกันไฟ และดับไฟป่าค่ะ ในพื้นที่บ้านผาแดง ตำบลหนองกรด อำเภอเมือง และบริเวณพื้นที่บ้านวังดินดาดค่ะ อำเภอ เอ่อ ขออภัยค่ะ ตำบลวังม้า อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หลังเมื่อเวลาตีสองที่ผ่านมาค่ะ พบจุดความร้อนในพื้นที่ดังกล่าวเพิ่มขึ้นอีก สาม จุด ขณะที่นายทิติพลดวงแก้ว หัวหน้าวนอุทยานเขาหลวงเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมไฟได้แล้วเกือบทั้งหมดค่ะ และก็ได้ถอนกำลังกลับไปแล้วบางส่วน แต่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี้ ได้พบว่าจุดความร้อนมีเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งในขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมไฟป่าได้ทั้งหมดค่ะ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศค่ะ เป็นภูเขาหินปูน มียอดเขาแหลมสูงชัน มีเศษใบไม้แห้งที่เป็นเชื้อเพลิงในปริมาณมาก จึงทำให้เข้าดับไฟได้ด้วยความลำบาก ประกอบกับในขณะนี้ค่ะ กำลังเจ้าหน้าที่ก็เหลือเพียง สิบสอง นาย เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ในหน่วยอื่นๆ ได้ถอนกำลังกลับไปอย่างที่ตั้งหมดแล้วค่ะ
โดยในวันนี้นะครับก็จะนำเจ้าหน้าที่ทั้ง สิบสอง นายเข้าปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าหากยังไม่สามารถควบคุมได้ก็จะขอกำลังสนับสนุนจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง ให้เข้ามาช่วยดับไฟในพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนความเสียหายจากไฟไหม้ตลอด สาม วันที่ผ่านมาครับก็คาดว่าจะมีพื้นที่ป่าเสียหายไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย ไร่เลยนะครับ